โอ้ระบอก เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลูกพระลูกเณรคณะบุญญาเขตสามัคคีสามเณร สี่สิบ รูปพระแปดรูป ได้เสียสละจตุปัจจัยในวันคล้ายวันเกิดหลวงพ่อเมื่อวานนี้ ร่วมกันช่วยพระครู ซื้อเครื่องใช้ไม้สอยภายในคณะ พระครูก็ร่วมด้วย ตามที่บอกไปแล้ว ขอให้เจริญเจริญ ครับ อยากรับรู้ลง
ญาตินางโหนตุสุขิตาโหนตุญาตโย ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ถิ่นวงวานญาติมิตรสนิทชน คนเคยร่วมเคยรักสมัครใคร่ขอจงได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เถิดสาธุ
ผู้ซอยดังแต่ในเฮือนแต่นั้นเด้ออย่ามาดังหอดไก่เด้อ มาดังแต่ละแวกแต่อันไหนสี่หาหลังเฮือนไปเด้อ โอ้ย สิบเลยกันนะ โอ้ย ตรงนี้เขาผลิตลูกผลิตหลาน ไอ้เอ้ย พูดอ่ะโอ้โหป้า ธรรมดาบ่แม่นย่อยๆได้ไหมเอ้ยโคกๆเนี่ยเอาไปทางไหนยังไง โอ้เกิดไหน
นี่สมพักเด้อวันเกิดตาสัน
โอ้เขาโอ้เขาว่าเอา
นี่สมพักเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนะคะมาสมพัก
ก็ไปนั่งอยู่ตั้งแต่ ก็มีแล้วเขาไปนั่งเลย โอ้ยมันนั่งทหาร นั่งทหารบ่ยากหรอกบ่ยากหรอก
นัสสะ อิเมสการเรทุกตาปันนาการภูเตปฏิคันหาโต อามะกังทีคารตัง อิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ อันตมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุปภาคณมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาไปใส่ผูกอะไรเออต้มเต้น
นะโมตัสสะ
เอายางไปเสียยาง
ภะคะวะโต
โอ้ยปุ่นอ่ะบุกปุ่นอ่ะแม่นมันบุก
สัมมา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อันธมยังพุทธาภิรุติกโรมาเส สุโยตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
หมดแล้วเมื่อน้อยหมดแล้วถ้วยใหญ่
โต
หมดแล้วหมดแล้ว
โลกวิทู อนุตตโร
โอ้แม่ถ้วย ถ้วยน้อยมันหมดแล้วจ้า เขาตักมาแล้วจ้า
เจริญเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ วันพุธ ที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศิษย์เอกพระครูสุตตเจติยานุรักษ์คือนายศิลป์ศรีประสงค์ผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้าน อยู่ทางมุกดาหารพร้อมด้วยลูกๆหลานๆคุณพ่อคุณแม่มาทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้าในวันนี้จึงถือโอกาสบอกกล่าวให้ศรัทธาสาธุชนที่มาถวายภัตตาหารเช้าทุกท่านทุกคนในวันนี้ร่วมอนุโมทนาโดยพร้อมเพรียงกัน ไอ้บ่เอ่ยซื้อเพิ่นเพิ่นมือมันสิบ่มาอีกเพราะแห้งต้องพูดกันนะ อาปนมมือไว้จะประกาศข่าวดีให้ทราบ เมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อ แปดสิบห้าปี พรรษาหกสิบห้าพรรษา หลวงพ่อทำบุญตักบาตรถวายลูกพระลูกเณรทั้งอาหารและจตุปัจจัยสามเณรได้รูปละ ใส่บาตรได้รูปละหนึ่งพันบาท และช็อตที่สองสามเณรได้รับทุนอีกทุนละได้เท่าไหร่ละหน่อย
สี่พันหนึ่งโทรสองเอกสามครับ
ฮะ ตรีหนึ่ง
โทรสอง
โทสองพัน ชั้นเอกสามพัน ได้สองช็อต ก็เลยแผ่เพิ่นมือขึ้นนี่แผ่เพิ่นปลาเอ้ยเสียสละในนอ ซื้อเครื่องใส่ไม้ซอยใส่เหือซอยแห้งมาคู่ในนอได้เลยครับเขาว่า ก็เลยเก็บรูปละหนึ่งร้อยบาท สี่สิบแปดรูปรูปละหนึ่งร้อยบาททั้งพระทั้งเณรส่วนหัวหน้าก็ไม่น้อยหน้า ใส่บาตรเมื่อวานนี้ห้าพันบาทจัดไปวันนี้สามพันบาท เงินห้าพันใส่สามพันบาทละ มือนี้ก็สิซื้อสูงเสียสังอีกเป็นสี่พันบาท เมื่อพอดีมาว่าจะซื้อเขาอีกหนึ่งพันบาทเมื่อพอดี ซื้อเขาหงซื้อเขามาหงเนี่ย เออซื้อเขามาหงเนี่ยละ สู้กันกินไปนี่ละ พี่น้องหลาย เอาเชิญลงตัวไหว้พระมาเนี่ย
กราบ
ไปซื้อถุงดำเตรียมงานทาคอยทยอยซื้อไป
อะระหังสัมมา
นางเขาไปสวดหนึ่ง
สัมพุทโธภะคะวา
นั่ง
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สิเขาไปสวด หลวงพี่ให้หลวงพี่เป็นนางได้หล่ะ
ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ปุริมายะ
ปุริมายะ
ทักขินายะ
ทักขินายะ
ปัจฉิมายะ
ปัจฉิมายะ
อุตรายะ
อุตรายะ
เอธิมายะ
เอติมายะ
อุปริมายะ
อุปริมายะ
ทิสายะ
ทิสายะ
กาปนะ
กัปปนะ
กิริสมิง
คิริสมิ
ปะพะเต
ปัปพะเต
มหากัสสเปนะ
มหากัสสเปนะ
ถาปิตัง
ถาปิตัง
พุทธปุรัง
พุทธปุรัง
คาถาตุง
คาถา
ศิรสานามามิ
ศิรสานามา
สุวรรณะ
สุวรรณ
รัชตัง
รัชตัง
รัตนัง
รัตนัง
ปณีตัง
ปณีตัง
พุทธปุรัง
พุทธปุรัง
พระเจติยัง
พระเจติยัง
อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
สัพพทา
สัพพทา
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เทวบุตรเทวดา
เทวบุตรเทวดา
ที่พิทักษ์รักษา
ที่พิทักษ์รักษา
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุพนม
เจ้าเรือนสามพระองค์
เจ้าเรือนสามพระองค์
เจ้าราชครูหลวง
เจ้าราชครูหลวง
โอนสเมก
โอนสเม
บุรพาจารย์
บุรพาจารย์
วัดพระธาตุพนม พระภูมิเจ้าที่ เจ้าแม่ธรณี พระยาสัตนาคา พญานาคทั้งเจ็ด ที่ดูแลรักษา ปกปักรักษา เจดีย์พระธาตุพนม พญามุจลิน ที่ดูแลรักษา สระพังทองสระโบราณวัดพระธาตุพนม พระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณี ที่ดูแลรักษา อาณาบริเวณคณะบุญญเขต สามัคคี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงรับรู้รับทราบ วันนี้วันพุธที่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้าทั้งหลายพระภิกษุสามเณรศรัทธาญาติโยม ทั้งใกล้และไกล ที่ได้มีโอกาส มีเวลา มากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนมเพื่อขอศีลขอพร ในแต่ละวันมีชาวธาตุพนมเป็นต้นเป็นหลักอยู่แล้ว ได้ทำหน้าที่ครบถ้วน สมบูรณ์บริบูรณ์จึงถือโอกาส บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้รับรู้รับทราบ และมาอำนวยอวยชัย ประทานพร ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมครอบครัว ญาติพี่น้องวงศาคณาญาติตระกูลวงวาน สายบุญสายกุศล กัลยาณมิตร ทุกท่านทุกคน ของข้าพเจ้า จงปราศจาก ทุกโศกโรคเวรภัย ทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกาย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขึ้นชื่อว่า ยากจนเข็ญใจ ด้อยทรัพย์อัปปัญญา ขออย่าได้เกิดอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในการทุกเมื่อ มีแต่กัลยาณมิตร คิดดีทำดีจะได้ช่วยปกป้องเชิดชูบูชา วัดวาพระศาสนาพระพุทธศาสนาให้ ให้เจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงหายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัยหายพยาธิโรคา เคราะห์เข็ญเวรภัยหายไปทันทีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปี เคราะห์วันขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์ปีขอให้หายหายลับดับไป มีโชคมีชัยได้ดังปรารถนาสมปรารถนาที่ปรารถนาไว้แล้วให้เหลือวิสัยมนุษย์ปุถุชนจะพึงได้จะพึงมี ขอให้สำเร็จในเร็ววัน ด้วยเถิดสา ธุ นิมนต์
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวา ทนายิโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาปุณุตตราอาจาริโยปะการาจมาตาปิตา ปิยามามังโสริโยจันติมาราชาคุณวันตานาราปิจาพระมมาลาจาอินทาจตุโลกปาลาจเทวตายโมเมตา ธรรมจตเวริกาปิจาสพเพสัตตาสุขีโหตุปุญญานิปะกตานิเมสุขังยติวิทังเกตุกิปังปะเปทะโวมาตังอิมินา
ปุญญกรรมเมนะ
อิมินาอุเตเสนะจะกิปะหังสุรเปเทวตานุปาทานาเสตานาเมสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานาโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวายาสัจจโต
ภาเว
โอโจเจตังสติปัญญาสันเลโคริยังหินามาลาลาปันตุโลกาสังกาตุจักริเยสุเมพุทธาติปวารโรนาโถธัมโมนาโถวารโรตโมนาโถปัจเจกโพโตจะสังโฆนาโถตโรมะมังเตสุตมะนุภาเวนะมาโรกาสังลาปันตุมาตัสสะปุญญานุภาเวนะมาโรกาสังลา วันตุมาโยโตปะละโตเทโรวันนะโตปฏิภาณโตสุขาสภาตาเวทาเว ปฏิกาจติอายุกาตวะพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโตเตกายุยะสวาโหติยาทยาโตปปะจเต เอ ข้าพเจ้าอาจารย์พระทหารมื้อนี้ไม่เพื่อเล่นไม่เพื่อมัวเมา ไม่เพื่อตกแต่งแต่ฉันเพื่อยังอัตภาพนี้ให้เป็นไป และปฏิบัติธรรม นิมนต์ฉัน
สันดูแล้วเดี๋ยวสันอยู่บอก
เจียงแล้ว โอ้ยกินข้าวกับพี่สางกันเดี๋ยวอยากกินน้ำเด กินน้ำเน่ข้าวนานเจ็บบ่นอ โอ้ โอ้ยปลา ที่มือแม่ข่อยแซ่บบ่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  รุ่นเป่าปิวเด้อรุ่นนี่นะโอ้ยอาม มาเด้อครับเด้อกินข้าวน้ำกันครับ เจ้าต้องเบิ่งให้จบไหมเบิ่งนั่นเพราะว่าที่เอาไว้ช่วงท้ายๆ
แกงอุจจาระเหล็ก
โอ้ออมเล็กออมออมออมเล็ก
อุจจาระเหล็กใส่ หนัง
อ่าที่ถูกอัวกบกามีอีบานนี่ โอ้ แซ่บบ่เนาะกินข้าวนานคุณแม่ครับได้กินข้าวกับเพิ่นอยู่บ่
บ่ได้กินอิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็เลยนั่ง
ครับผมแซ่บบ่เนาะมาเด้อกินครับกินข้าวน้ำกันมื้อนี้พี่น้องหลายหลายมื้อนี้ อืมสุดยอดเลยครับ
มุกดาหารกับพี่
มาเด้อครับกินข้าว